นะ
ภายใน กี่วัน
60 มะ
จะมีงูเห่าหรือไม่นะครับ อันนี้ก็คงได้เห็นกันเพราะว่าตลอดช่วงก่อนหน้านี้ก็มีการปั่นนะครับ แล้วก็มีการปั่นราคา
ปั่นหุ้นมากเลยพี่
ไปถึง 30 ล้าน โอ้โหซื้อทำแมวอะไรครับ
เอาอย่
พี่จิรัฏฐ์ถุงแกงจ้
เนี่ย
างจิรัฏฐ์เนี่ยใครจะซื้อ30ล้าน
า ซื้อไปทิ้งเหรอ
อ้าวเขาพูดไงเขาบอกว่ามีคนติดต่อ
คดีสด 43เธอยังไม่เคลียร์เลย
พี่
เอาค่าตัวมาจากไหน
เขาใช้คำนี้เมื่อเช้าฟังเขาให้สัมภาษณ์เขาบอกไอ้30 ล้านเนี่ยไม่ใช่ค่าตัวเขาแต่ว่าชวนไปทำงานด้วยและเอางบไปแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่
อ๋
จิรัฏฐ์พูด
เถ
อ
จิรัฏฐ์จะให้สัมภาษณ์แบบนี้
อ เธอ
<laughs> ทำไมมันไม่มีคนอื่นแล้วหรือยังไงจิรัฏฐ์
คืออย่างที่พี่เป๊ปบอกแล้วว่าขณะนี้พรรคการเมืองต่างๆมันไม่ได้ต้องการสส
ใช่ครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะในซีกรัฐบาลเนี่ยมัน
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
300กว่าเสียงอยู่
ใช่
14
แล้วมันจะทุ่มงบประมาณซื้อสสไปเกะกะทำไมอ่ะ
เกินพอ
ค่ะ
ทำแมวอะไร
แล้วก็ยังไม่ใช่เข้าสู่ช่วงเวลาของการเลือกตั้งด้วย
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ตัวเด็ดๆเนี่ยก็แทบจะไม่เหลืออยู่แล้วอ่ะในพรรคก้าว
ค่ะ
อืม
ไกลไอ้ที่เด็ดที่เหลือก็คือพวกปากเด็ดเท่านั้นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ความสามารถหรือบารมีในพื้นที่อ่ะมันไม่มี
อืม อืม
สสก้าวไกลเกือบ 100% อาศัยกระแสพรรคชนะการเลือกตั้งเข้ามา
ค่ะ
ครับ
ดังนั้นพรรคอย่างพรรคเพื่อไทยภูมิใจไทยพลังประชารัฐซึ่งเขาเล่นระบบบ้านใหญ่หรือ
อืม
อืม
ระบบผู้มีอิทธิพลในพื้นที่เขาไม่ซื้อหรอก
ครับ
อืม
เพราะคนเหล่านี้ถ้าไม่ติดยี่ห้อก้าวไกลก็ไม่ถูกเลือก
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าประชาชนเลือกด้วยเพราะว่าเป็นคนเหล่านี้
อืม
ดังนั้นจึงมองไม่ออกเลยว่าอีราคาคุยว่าจะมาช็อปสสเท่านั้นล้านเท่านี้ล้านเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไงนอกจากมโน
ค่ะ
อืมครับ
ปลอมแต่งเรื่องเพ้อหลอน
ค่ะ